ดีต้อนรับทุกท่านนะคะ พัดกำลังทำแคบหมูกระทะแรกนะคะของวันนี้ ขออนุญาตเป็นการไลฟ์สดนะคะ น้ำมันหมูใสมากนะคะ เราใช้เตาถ่านเตาฟืนที่บ้านเราเลยค่ะ ทำกันสดๆใหม่ๆร้อนๆเลยนะคะ ใบเตยแน่ เรียกเอาใบเตย ขอใบเตยหน่อย ขอใบเตยหน่อย โอ้ ถ้ามีลมเอาเตาไปตั้งพุ่นดีกว่าเว้ย มีวิว รีวิวมากกว่า อันนี้มันวิวไปใช้กับบ่ได้ ปิดบ่เป็นอีกแล้ว <laughs> ทุกคน ปิดไม่เป็น อ๋อ ข้อยสิปิดแนวใดน้อบัดอ๋อ ปิดหม้องนี้